คุณผู้ชมผมรู้มานะเขาผูกพันถึงขั้นแม่คิดจะฆ่าลูก
อ้าว
จริงป่ะ
เรื่องอะไร
เอาใบก้อนขีดหัวคุณ
<laughs> ว่าละ เพิ่งไปดูมา
<laughs> จริงป่ะ
คือ
ที่มาที่ไปมันเป็นไงเล่าให้ฟังหน่อย
อันเนี้ยตลกจริงๆอ่ะไม่แนะนำนะคะทุกคนห้ามทำนะคะแม่แม่ให้หนูเป็นรุ่นสุดท้ายที่โดนได้ไหม
<laughs> แม่ ไม่โทษทีแม่ฉันจะทำกับหลานฉันมาก่อน
ใช่ไหม
เออคนยุคก่อน
หนูอะเพิ่งรู้ในคอมเมนต์ว่าแบบเฮ้ยเขาทำวิธีนี้กันเยอะมากเพราะอะไรแต่มันไม่ควรทุกคนนวัตกรรมสมัยนี้ผลิตภัณฑ์น่าจะแบบดีมากแล้ว
จริงๆ เล่าเหตุการณ์ในวันนั้นให้ฟังหน่อยเกิดอะไรขึ้น
วันนั้นคือมันก็ติดใหม่อยู่อย่างนั้นคือโรงเรียนเนาะเด็กถักผมเปียสองข้างเนาะมันนั่งเรียงข้างกันก็กระโดดเห่าก็กระโดดไปกระโดดมากระโดดไปอยู่อย่างนั้นแหละมันไม่มีวันหาย
ใช่ อืม
ก็เลยแบบแม่ก็นั่งหวีหวีหวีให้มันก็แบบไม่ไหวสักทีเขาเรียกว่ามานี่หน่อยแล้วเขาก็จัดเลยแบบพ่นเลยแล้วก็เอาหมวกคลุมอาบน้ำอะค่ะทับ
เออ งั้นแล้วกำจัดต้นตอ
กับจะต่อแล้วหนูอะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจริงๆแจกต่อหน้ามันหายไหม